สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับรายการ กระแสโลก กระแสธรรม มื้อเที่ยง วันนี้นำเสนอเสียงอ่านวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา เรื่อง แม่พริ้งผู้ใจบุญ ซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของทวีวรคุณ วันนี้นำเสนอเสียงอ่านโดย ดิฉันกรกนกน้อยเพชร ขอเชิญท่านรับฟังค่ะ ตอนที่ 7 พอชาวนาเก็บเกี่ยวข้าว ยังไม่ทันจะแล้วเสร็จดี น้ำลดลงจนแห้งท้องนาเป็นตอนๆไป กุ้งปลาชุกชุมมีมาก ถ้าขยันลงจับกินก็ไม่หวาดไหว ทั่วสายแม่น้ำเดียวกันกับบ้านแม่พริ้ง พวกชาวบ้านกำลังยุ่งอยู่กับการนวดข้าว เวลากลางคืนจะเห็นแสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุ และแสงจันทร์สว่างเป็นหย่อมๆ เพราะลงแขกช่วยกันนวดข้าว อากาศเริ่มเย็นลงจนหนาวจับใจ แม่พริ้ง นึกถึงตัวเองแล้ว รำลึกถึงคุณของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ซึ่งอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบทรัพย์สิน จนเป็นมรดกให้แม่พริ้งมีกินมีใช้อย่างสุขสำราญตลอดมา โดยไม่ขัดสนไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย หากินเหมือนอย่างที่เพื่อนบ้านทั้งหลาย พระสงฆ์ในวัดข้างบ้านแม่พริ้ง ซึ่งบวชใหม่เมื่อตอนจะเข้าพรรษาที่แล้ว เริ่มลดจำนวนลง เพราะลาสิกขาตามๆกันจนเกือบจะสิ้น ผมยังเกรียนอยู่สึกออกมาเก็บเกี่ยว และนวดข้าวตามบ้านของตนทันเวลา ฤดูหนาวเป็นฤดูที่น่าแห้งแล้งใจ ไม่ชวนให้สดชื่น ผิดกว่าฤดูฝน ซึ่งดูต้นไม้ใบหญ้าต่างงอกงามแตกพุ่มแตกใบ แม้แต่จิตใจของผู้คนก็พลอยแจ่มใสตามไปด้วย ประเดี๋ยวลูกคนนั้น ประเดี๋ยวหลานคนนี้บวช ครองผ้ากาวสาวพัสตามๆกัน ซึ่งแม่พริ้งเองได้ไปร่วมอนุโมทนาด้วยเกือบทุกรายไป เข้าพรรษาไปทำบุญทำทานที่วัด เห็นพระมากๆเหลืองอร่ามไปหมด ทำให้สุขใจและเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา แต่ยามออกพรรษามีแต่พระสึกกัน จนกระทั่งเหลืออยู่ในวัดน้อยองค์ เมื่อไปทำบุญรู้สึกว่าไม่ค่อยจุใจไม่ค่อยเต็มศรัทธาเลย แต่อยู่ๆมาก็น่าประหลาดใจ ทิดแววกับแม่พวง ซึ่งเป็นญาติห่างๆกับแม่พริ้ง ปกติไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันบ่อยนัก วันหนึ่ง มาหาแม่พริ้งถึงบ้านทั้งสองคน เอาโฉนดที่นาติดมาด้วย ขอกู้เงินแม่พริ้ง5 ชั่ง แม่พริ้ง ก็ไล่เลียงดูว่าจะเอาเงินไปทำประโยชน์อะไร ทิดแววตอบว่า เงินมีไม่พอต้องมาขอกู้เพื่อจัดการบวชเจ้ายงลูกชายคนโต แม่พริ้งฟังเรื่องยิ่งสงสัยหนัก เพราะประเพณีเขาก็บวชกันตอนจวนๆเข้าพรรษา แต่ประหลาด ที่ทิดแววจะบวชลูกตอนหน้าหนาวท้ายพรรษา ผิดชาวบ้านชาวเมืองเขา จึงซักถามต่อไปว่า ทิดแววคิดอย่างไรจึงรีบร้อนบวชลูกเอาตอนนวดข้าว เดิมทิดแววก็อึกอึกอักอักไม่ค่อยจะเต็มใจเล่า แต่แม่พริ้งรบเร้าจึงได้ยอมขยายเรื่อง ที่ต้องรีบจัดการบวชเจ้ายงลูกชาย ให้แม่พริ้งฟังเป็นใจความว่า ทิดแววกับแม่พวงมีลูก3 คน เป็นผู้ชายทั้งนั้น คนโตที่ชื่อเจ้ายง เมื่อเล็กๆมีหน่วยก้านท่าทางว่าเฉลียวฉลาด พ่อแม่จึงให้เล่าเรียนจนจบชั้นที่โรงเรียนในวัด เห็นว่าลูกอยากเรียนต่อ จึงอุดหนุนพาไปฝากญาติกันที่บางกอก ให้เรียนในโรงเรียนหลวงต่อไป แล้วอุตส่าห์ทำนาส่งเสียให้เจ้ายงได้เล่าเรียนไม่ให้ติดขัด จนเจ้ายงเรียนจบชั้นมัธยม8 อยากจะเรียนกฎหมายต่อก็ยอมให้เรียน แม้แต่จะต้องสิ้นเปลืองเท่าไรเท่าไรก็สู้กัดฟันทน มาตอนหลังนี้ เจ้ายงประพฤติผิดทางคบเพื่อนฝูงต่ำช้า ถึงกับติดสุราและเกิดโรคผู้หญิง ต้องรักษาหมดเปลืองเงินทองไปมากมาย จนกระทั่งเงินที่รวบรวมเก็บไว้หมดสิ้นลง แม้โรคผู้หญิงจะหาย แต่เจ้ายงยังเลิกเหล้าไม่ได้ หากปล่อยเอาไว้จะเกินแก้ จึงต้องพยายามปลอบจนเจ้ายงยอมรับว่าจะบวช ฉะนั้น จึงต้องรีบบวชเจ้ายงในตอนนี้ เพราะเกรงว่าจะกลับใจไม่ยอมบวช แต่เจ้ายงไปทำหนี้สินไว้หลายแห่งเป็นเงินมากอยู่ ฉะนั้น เมื่อจะบวชทั้งที ก็อยากจะให้เปลื้องหนี้ให้สิ้นสุด จึงจำต้องขอกู้เงินแม่พริ้งไปใช้จ่าย รวมทั้งเป็นค่าจัดการบวชเจ้ายงด้วย แม่พริ้ง ฟังเรื่องราวตลอด รู้สึกเห็นใจทิดแววกับแม่พวง ว่าทั้งสองคนต้องยอมลำบาก ยอมเป็นหนี้คนเพราะความรักลูก แม้แต่การจะบวชเจ้ายงคราวนี้ ก็เพื่อปรารถนาจะให้ลูกกลับนิสัย โดยเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาดัดใจ ด้วยเหตุนี้ แม่พริ้ง จึงไม่ขัดข้อง หยิบเงินออกนับให้ทิดแววกับแม่พวงไป5 ช่าง ตามที่เขาต้องการ มีเกินร่วมกุศลกับเขาด้วยอีก1 ตำลึง แต่เมื่อทิดแววกับเมียลาแม่พริ้งกลับไปแล้ว แม่พริ้ง ก็เก็บเอาเรื่องนี้มาคิดอีกทีว่า เจ้ายงเมื่อบวชแล้ว จะกลับตัวได้นะหรือ ถ้าสามารถกลับความประพฤติได้ แล้วตั้งใจเล่าเรียนต่อจนสำเร็จ ก็เป็นบุญของตัวเอง และเป็นที่ชื่นชมของพ่อแม่ แต่ถ้าบวชแล้วเจ้ายงยังคงประพฤติเหมือนคนเก่า คนที่เดือดร้อนคล้ายตกนรกทั้งเป็น ก็คือทิดแววกับแม่พวงผู้เป็นพ่อแม่ แต่ที่สุด แม่พริ้ง ก็ตัดใจเอาทางพระเข้ามาข่ม ว่าแล้วแต่กรรมของสัตว์ สุดแต่กรรมที่แต่ละคนได้สั่งสมกระทำไว้จะสนองผลให้เป็นไป คิดอะไรอะไรคนเดียวเพลินๆ เด็กในบ้าน วิ่งขึ้นมาบอกว่าท่านสมภารที่วัดมาหา โดยศิษย์กำลังเทียบเรืออยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน แม่พริ้ง จึงรีบให้คนไปหยิบเสื่อผืนใหม่มาปู แล้วออกไปนิมนต์ให้ท่านขึ้นบนเรือน หาหมากพลูน้ำท่าให้ศิษย์วัดที่มาด้วยประเคนท่านเสร็จ ตั้งใจจะถามเรื่องธุระที่ท่านอุตส่าห์มาหาตนถึงบ้านต่อไป ท่านสมภารแจ้งธุระ ที่ต้องมาแวะบ้านแม่พริ้งว่า วันแรม2 ค่ำนี้ จะเริ่มสอบนักธรรมที่วัด ท่านเจ้าคณะแขวงสอบ4 วัน จนถึงวันแรม5 ค่ำ พระเณรที่เล่าเรียนธรรมวินัยในวัดต่างๆ เขตอำเภอนี้ทั้งหมด ไปรวมสอบแห่งเดียวกัน มีพระเณรวัดเราต้องไปสอบหลายองค์ ได้เตรียมให้ไปพักอยู่วัดนั้นทั้งหมด แม้แต่ท่านสมภาร ก็ต้องไปช่วยเหลือในการสอบด้วย และงานนี้ วัดต่างๆ ต้องช่วยกันออกค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูพระเณร ตลอดจนเรื่องอื่นๆทั่วไป จึงได้มาบอกบุญแม่พริ้งเพื่อร่วมกุศลด้วย แม่พริ้งฟังจบก็ลุกเข้าไปในห้อง นับเงินห่อกระดาษออกมามอบแก่ศิษย์ซึ่งมากับท่านสมภาร กล่าวกับท่านว่า ดิฉันขอร่วมทำบุญด้วย1 ตำลึงเจ้าค่ะ ท่านสมภารพึมพำอนุโมทนาเบาๆ แล้วยังนั่งสนทนาเรื่องอื่นๆต่อไป แม่พริ้ง ได้โอกาสจึงถามท่าน ถึงเรื่องทิดแววจะบวชลูกชายว่า ท่านเจ้าคะ เมื่อครู่นี้ทิดแววกับแม่พวงมาหาอีฉัน ว่าจะเอาลูกชายที่ชื่อเจ้ายงที่ไปอยู่บางกอกตั้งแต่เล็กๆมาบวชที่วัด 2-3 วันนี้ เขาไปตกลงเรื่องราวกับท่านเรียบร้อยหรือยังเจ้าคะ ท่านสมภารกลับย้อนถามแม่พริ้งว่า โยมรู้เรื่องเจ้ายงตลอดแล้วหรือ ครั้นแม่พริ้งเรียนตอบว่า รู้โดยพ่อแม่เขาเล่าให้ฟังตลอดแล้ว ท่านสมภารแสดงความอึดอัดใจจนปรากฏออกบนใบหน้า เคี้ยวหมากช้าๆคล้ายคิดให้รอบคอบก่อน แล้วกล่าวกับแม่พริ้งว่า โยม เรื่องการบวชนี้ ยังมีคนไม่เข้าใจอะไรอะไรกันอีกมากเหลือเกิน แม่พริ้งสงบนิ่ง ไม่กล้าโต้ตอบอะไรออกไป เพราะตัวเองก็ไม่เข้าใจตามที่ท่านสมภารพูดอยู่เหมือนกัน ท่านสมภารจึงกล่าวต่อไปว่า เรื่องการบวชนี้ คนครั้งสมัยพระ เขาบวชโดยตั้งใจและเลื่อมใสศรัทธาจริงๆหรือว่าเบื่อต่อชีวิตความเป็นฆราวาส เห็นทุกข์ โทษภัยแห่งการครองเรือน จึงยอมเสียสละทุกอย่างออกมาบวช แม้พระ ก็เป็นถึงกษัตริย์ยังตัดราชสมบัติ พระมเหสีพระโอรส ออกผนวดมุ่งแสวงหาความสงบ คล้ายกับหนีร้อนไปหาเย็น แต่มาเดี๋ยวนี้เรื่องมันกลับกลายไปหมดแล้ว น้อยคนเหลือเกินที่จะบวชเพราะสมัครใจ และเลื่อมใสศรัทธาจริงๆ เป็นการบวชอย่างที่เขายกมาล้อเลียนกันเล่นสนุกปากว่า บวชตามประเพณี บวชหลบบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกชั่วคราว อย่างนี้แหละเป็นส่วนมาก หรือบางรายไปสู่ขอผู้หญิงเขาไม่ยอมยกให้ เพราะเห็นว่าเป็นคนดิบยังไม่ได้บวชไม่ได้เรียน ก็เกี่ยงว่าบวชเรียนสึกแล้วค่อยพูดจากันใหม่ เลยตัดสินใจเข้ามาบวชเพื่อเป็นทางไปขอเมีย อย่างนี้ก็มี เจ้ายงลูกทิดแวว ที่พ่อมันจะเอาตัวมาบวชคราวนี้ ฉันก็หนักใจมากเหมือนกัน แต่ความตั้งใจของพ่อมันคงเห็นว่า วัดเสมือนเป็นโรงพยาบาล จึงต้องการให้เจ้ายงซึ่งติดเหล้างอมแงม บวชเข้ามารักษาโรค เจ้ายงนี่ไม่ได้เข้ามาบวชเพราะเลื่อมใส แต่บวชเพราะขัดใจพ่อแม่ไม่ได้ ข้างพ่อแม่ก็ไม่ได้หวังพลานิสงส์อะไรหรอก ปรารถนาแต่จะให้ลูกอดเหล้าให้ขาดเท่านั้นเอง เมื่อที่เราไปหารือฉัน ฉันบอกจริงๆว่าไม่เต็มใจจะให้มาบวชที่วัดเลย แต่นึกๆไปอีกที ฉันเองก็ไม่ใช่อรหันต์ จะไปทำนายหรือพยากรณ์ล่วงหน้า ว่าคนนั้นบวชแล้วจะดีได้หรือจะเลวลง ฉันก็ทำไม่ได้ เจ้ายงบวชแล้วอาจกลับนิสัยกลายเป็นคนดีก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดังที่ฉันเคยพูดแล้วว่า วัดน่ะไม่ใช่เป็นสมบัติของใครโดยเฉพาะ เป็นสมบัติของทุกคน เจ้ายงจึงมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้เมื่อบวชแล้ว ฉันเป็นสมภารมีหน้าที่เพียงคอยควบคุมพระเณรและศิษย์วัด ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามวินัยและระเบียบเท่านั้น โยมพริ้งล่ะ มีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้บ้าง ไหนลองเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ แม่พริ้งหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ท่านจะให้อีฉันว่าอย่างไรล่ะเจ้าคะ อีฉันไม่มีความเห็นอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเป็นกรรมของสัตว์แต่ละรูปแต่ละนาม ที่จะต้องรับผลกรรมที่ตนทำไว้เอง ใครจะดีจะชั่วอย่างไร อีฉันก็คิดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเจ้าค่ะ ที่โยมคิดน่ะถูกแล้ว ท่านสมภารกล่าวสนับสนุน โยมเคยได้ยินเรื่องพระองคุลีมานบ้างไหม เมื่อแม่พริ้งตอบว่าเคยได้ฟัง ท่านสมภารจึงอธิบายต่อไปว่า พระองคุลีมานเมื่อก่อนบวชเป็นโจรใจฉกาจฆ่าฟันผู้คนล้มตายจนเกือบจะพันคน แต่พอสำนึกตัวได้เท่านั้น ยอมแพ้พระพุทธองค์ ถอนพิษ คลายพยศ หมดความโหดร้ายทั้งสิ้น บวชเข้ามาแล้วยังสำเร็จเป็นองค์อรหันต์ได้ ก็เจ้ายงลูกทิดแววมันก็ไม่ใช่คนโง่ เรียนหนังสือจนจบห้อง8แล้ว ยังจะเรียนเป็นหัวเนติทางกฎหมาย ถ้าบวชแล้วศึกษาเล่าเรียนจนรู้ดีรู้ชั่ว และสำนึกตัวได้ ก็จะกลับตัวเป็นคนดีได้ แต่เรื่องทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องกรรม อย่างที่โยมว่าเมื่อกี้อีกนั่นแหละ ท่านสมภารพูดจบก็หัวเราะ แล้วเอื้อมหยิบหมากหยิบพลูเข้าปากเคี้ยวต่อไป แล้วท่านอุปัชฌาย์วัดล่าง ท่านว่าอย่างไรบ้างล่ะคะ ท่านสมภารจึงตอบว่า ท่านจะว่าอย่างไร ถึงเวลาท่านก็มานั่งอุปัชฌาย์ เสร็จแล้วท่านก็กลับวัดท่าน ฉันต่างหากล่ะ ที่จะต้องคอยมองดูและคอยว่าต่อไป แม่พริ้งจึงแย้งว่า ก็ถ้าอย่างนั้น ทำไมท่านจึงไม่ให้ทิดแววบวชเจ้ายงเสียที่วัดล่าง ให้อยู่กับท่านอุปัชฌาย์เสียเลย จะได้ไม่ต้องหนักใจท่านเจ้าคะ ท่านสมภารรีบตอบว่า ไม่ได้หรอกโยม ทิดแววมันคนบ้านเรา รกลากบวชอยู่วัดเราทั้งนั้น จะปัดลูกมันให้ไปอยู่วัดอื่นเป็นการปัสสาวะไม่ได้ ฉันตกลงเสียแล้วว่าจะลองเสี่ยงบารมีดู หากเคยมีอุปการะแก่เจ้ายง มันคงจะเชื่อฟังฉันบ้างเมื่อบวชเข้ามาแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง วัดจะไปเที่ยวรังเกียจอะไรอะไรก่อนไม่ได้ โยมเห็นไหมล่ะ พวกชาวบ้านน่ะ อะไรไม่ดีก็เอามาโยนในวัดทั้งนั้น ลูกหมาลูกแมวอย่างเงี้ย ก็เอามาปล่อยกันเกือบทุกบ้าน แต่แมวหมาตัวไหน ที่วัดเลี้ยงจนอ้วนท้วน ก็ย้อนมากลับเอาไปบ้านอีก ไอ้ใครที่ว่าไม่ดี ลองไปปล่อยทิ้งที่วัดบ้าง วัดอาจจะเลี้ยงจนดีขึ้น คงจะมีคนเอากลับบ้านไปบ้างเป็นแน่ ท่านสมภารพูดจบก็หัวเราะลงลูกคอ แสดงว่าสบายอารมณ์เป็นที่สุด วันบวชพระยง แม่พริ้งไปร่วมอนุโมทนาด้วยจนเสร็จอุปสมบทกรรม ตอนทิดแววกับแม่พวงมอบผ้าไตรให้ลูกชายตนในโบสถ์เพื่อเข้าไปขออุปสมบทต่อสงฆ์นั้น แม่พริ้งสังเกตเห็นชัดว่า ทั้งสองคนน้ำตาไหลล้นออกมาจนเปียกชุ่มใบหน้า คงจะเป็นความปิติที่ลูกชายจะได้บวช ซึ่งแม่พริ้งเองก็พลอยปลื้มตามไปด้วย พระยงบวชแล้ว แรกๆก็ปกติดีอยู่ ยังไม่เป็นข่าวอะไร แต่เวลาล่วงได้ประมาณเดือนเศษ เรื่องของพระยงชักเป็นข่าวก่อให้เกิดความสนใจแก่ชาวบ้านทั่วไป หลายอย่างหลายเรื่อง โดยที่พระยงเป็นผู้มีหัวสมัยใหม่ เห็นความเจริญของเมืองหลวง และศึกษาทางโลกมามาก ผิดกว่าพระองค์อื่นๆ ซึ่งมีพื้นธรรมดาธรรมดาโตขึ้นอยู่ในแม่น้ำนี่เอง ได้เห็นความเจริญของบ้านเมืองก็เพียงตัวอำเภอและจังหวัดเท่านั้น ซ้ำพื้นเพการศึกษาก็พออ่านออกเขียนได้ ไม่เปรื่องปราดเหมือนพระยง ซึ่งเรียนรู้ไปถึงกฎบัตรกฎหมาย เรื่องแรกซึ่งเป็นข่าวที่พระยงก่อขึ้น ก็คือเรื่องการทำวัดเวลาเช้าเย็น ซึ่งเป็นกิจวัตรที่พระสงฆ์ในวัดจักต้องปฏิบัติกัน แต่พระยงมีความเห็นว่า เป็นเรื่องแสดงการเพ้อเจ้อ เหลวไหลไม่เป็นสาระ ปฏิบัติกันซ้ำๆซากๆน่าเบื่อหน่าย แม้เรื่องการประชุมฟังพระปาติโมกข์ ซึ่งเป็นสังฆกรรมอันจะต้องปฏิบัติทุกกึ่งเดือนก็เช่นกัน พระยงให้ความเห็นว่า เป็นเรื่องวนเวียนจำเจอันไม่มีแก่นสารอะไร ไม่มีเบื้องต้น ท่ามกลาง สุดท้าย เหมือนอย่างกฎหมายบ้านเมือง ซ้ำร้าย ต้องทรมานร่างกายด้วยการสงบนั่งประนมมือฟัง ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเป็นเวลาเกินกว่าชั่วโมง ทั้งคำสวดหรือเนื้อพระปาติโมกข์ก็เป็นภาษาบาลี ซึ่งเสมือนภาษาที่ยืนตายอยู่ในโลกแล้ว ไม่ได้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ฟัง เพราะไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย เรื่องที่พระยงแสดงความคิดเห็น และเที่ยวพูดกับพระในวัดทั่วๆไป แต่ก็เป็นเรื่องรู้เฉพาะแต่พระในวัดก่อน ต่อต่อมาข่าวคราวก็แพร่ออกนอกวัด จนชาวบ้านรู้เรื่องตามๆกันหลายคน ลองเรื่องเกี่ยวกับวัด หรือเกี่ยวกับพระเล็ดลอดออกมาจนถึงชาวบ้านได้ ย่อมเสมือนอาหารอันโอชะ ซึ่งชาวบ้านต่างสนใจและวิพากษ์วิจารณ์ต่อๆกันสืบไปโดยกว้างขวาง แม่พริ้งก็รู้เรื่องนี้กับเขาเหมือนกัน แต่ไม่ได้ออกความเห็นอย่างไรทั้งสิ้น คงสงบเฉยเป็นปกติอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่พริ้งไปวัด โดยมีเด็กในบ้านตามไปด้วย เมื่อถึงวัดแล้วไปหาหลวงตาแสง เพื่อขอยาหอมจากท่านดังที่เคยได้มาเนืองๆ มีคนนั่งคุยกับหลวงตาแสง 2-3 คน เรื่องที่คุยกันก็คือเรื่องพระยงนั่นเอง จับใจความได้ว่า เวลานี้มีพระบวชใหม่ในวัด 3-4 รูป ชักจะมีจิตใจเอ็นเอียง และเกิดความนิยมชมชอบพระยง ถึงกับยอมเป็นสมัครพรรคพวกด้วย โดยชักจะแข็งข้อไม่ลงไปทำกิจวัตรไหว้พระเช้าเย็นเหมือนอย่างเดิม แต่เรื่องการฟังพระปาติโมกข์นั้น ยังไม่ปรากฏว่าจะฝ่าฝืนหรือไม่ เพราะยังไม่ถึงวันอุโบสถ แม่พริ้งฟังเรื่องแล้วออกร้อนๆหนาวๆ เพราะเรื่องพระสงฆ์วัดเดียวกัน แตกออกเป็นก๊กเป็นพวก ไม่สามัคคีปรองดองกันนั้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าอนุโมทนา และไม่ทำให้ชาวบ้านได้รับความสบายใจเลย นึกว่าถ้าตัวเองเป็นสมภารจะต้องจัดการกับพระยงและพรรคพวก ให้เด็ดขาดไปทีเดียว แต่นี่ท่านสมภารทำไมยังใจเย็นอยู่ ไม่เห็นแสดงอะไรออกมาให้ปรากฏเลย ไหนๆวันนี้ก็มาถึงวัดแล้ว น่าจะไปคุยกับท่านดูบ้าง ฉะนั้น พอออกจากกุฏิหลวงตาแสง แม่พริ้งก็แวะเข้าไปที่กุฏิท่านสมภารพร้อมด้วยเด็กที่ตามมา ท่านสมภารกำลังค้นเลือกคัมภีร์สำหรับเทศอยู่ในลานเทศ วางระเกะระกะรอบตัวท่าน พอเห็นแม่พริ้งขึ้นมาบนกุฏิจึงรีบเอาผ้าอาบเช็ดตัวแล้วห่มจีวรนั่งลง รีบพูดกับแม่พริ้งก่อนว่า ไม่มีธุระอะไรหรอกโยม ว่างๆอยู่ก็ค้นหนังสือสำหรับจะเทศให้สัปบุรุษฟังวันพระต่อไปเท่านั้นเอง เชิญโยมนั่งให้สบายเถอะ ศิษย์วัดซึ่งคอยปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิด รินน้ำชาใส่ถ้วยมาให้แม่พริ้ง แล้วถอยออกไปนั่งห่างๆ เพื่อคอยรับใช้อาจารย์ แม่พริ้งหยิบถ้วยน้ำชาดื่มด้วยความกระหายจนน้ำหมดถ้วย คุยเรื่องอื่นๆกับท่านสมภารสักครู่หนึ่ง แล้วจึงวกเข้าหาเรื่องที่ตั้งใจจะถามท่านว่า อีฉันฟังข่าวเรื่องพระยง เห็นว่าจะทำให้ท่านต้องหนักใจ มีโอกาสจึงมาเรียนถาม เรื่องราวจะเป็นที่ลำบากแก่ท่านอย่างไรบ้างหรือเปล่าเจ้าคะ ท่านสมภารรีบตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม ขอบใจที่อุตส่าห์เป็นห่วง เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าวัดไหน สมภารจะต้องหนักใจไว้ก่อน คอยดูเรื่องราวให้แน่นอน แต่ฉันเตรียมแก้ไขไว้พร้อมแล้ว โยมไม่ต้องวิตกกังวลไปหรอก แม่พริ้งจึงกล่าวว่า อีฉันเป็นพวกชาวบ้าน เมื่อทำบุญวัดไหนก็อยากให้วัดนั้นเจริญ ไม่ต้องการให้มีเรื่องยุ่งยากอะไรเกิดขึ้น จึงอดห่วงไม่ได้เจ้าค่ะ เพราะก่อนๆมาไม่เคยมีเรื่องทำให้เกิดข่าวคราวถึงกับชาวบ้านเลื่องลือกัน พอได้ยินเรื่องชักหนาหู จึงเกิดเป็นห่วงวัด เป็นห่วงท่าน แต่ก่อนร่อนกระไรมา วัดเราไม่เคยมีเรื่องหยุมจิ๋มอะไรเลย มาบัดนี้ชักจะไม่สงบขึ้น อีฉันจึงรำคาญใจไปด้วยเจ้าค่ะ ท่านสมภารนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวกับแม่พริ้งว่า โยม เรื่องการเป็นสมภารเจ้าวัดนี้ เป็นเรื่องต้องทนและเตรียมยอมรับผิดตลอดเวลา อย่าว่าแต่คนเลย แม้พวกสุนัขมันยังแกล้งสมภารได้ โยมเชื่อไหมล่ะ เมื่อแม่พริ้งนิ่งอยู่ ท่านจึงกล่าวต่อไปว่า ที่ฉันว่าเป็นสมภารพวกสุนัขมันยังแกล้งเอาได้นั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องหยาบคาย หรือเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระอะไร เป็นเรื่องจริงๆทีเดียว อย่างเช่นวันพระวันเจ้า ชาวบ้านจะมาทำบุญสุนทานที่วัด พระเณรเตรียมกวาดจัดศาลาเสร็จเรียบร้อย ก่อนถึงเวลาทำบุญ สุนัขมันแกล้งถ่ายลงบนถนนเลอะเทอะไปหมด ชาวบ้านไม่เห็นเข้า ก็โทษสมภารหาว่าไม่เอาใจใส่ ปล่อยให้สุนัขมาทำสกปรกวัดวา เนี่ยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ ฉันจึงว่าเป็นสมภารนั่นน่ะถูกสุนัขมันแกล้งเอาก็ได้ ทีนี้เรื่องยุ่งๆที่พวกพระใหม่ๆเขาเข้าใจกันเวลานี้ ฉันรู้ทุกอย่าง แต่ฉันไม่ถือ เพราะเขายอมตัวมาเป็นศิษย์บวชอยู่ในวัดด้วย ฉันจะต้องพยายามอย่างเดียว คือสอนให้เขาเข้าใจตามความเป็นจริง แต่ที่ฉันยังเฉยๆอยู่ก่อน เพราะยังไม่ได้จังหวะและโอกาส น้ำกำลังเชี่ยวอยู่ ฉันจึงไม่อยากขวาง เอาไว้ค่อยๆผ่อนเชี่ยวสักนิด เข้าใจว่าจะดีกว่า และใจจริงของฉันเองก็ไม่ได้โกรธเคืองพระเหล่านั้นเลย เพราะเขาเป็นฆราวาสมานาน เพิ่งจะมาบวชรู้เรื่องศาสนาเพียงไม่กี่วัน นิสัยฆราวาสจึงติดตัวมากอยู่ และเป็นหน้าที่ที่ฉันจะต้องเกลาต่อไป โยมคอยฟังเรื่องดูเถอะ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยในไม่ช้า ท่านสมภารกล่าวกับแม่พริ้งอย่างหนักแน่น แสดงว่ามั่นใจในโครงการที่ท่านจะจัดทำซึ่งท่านดำริไว้แล้ว คุณกับโทษสองแพร่งแรงข้างไหน คุณถึงใหญ่ให้ผลคนไม่เห็น โทษสักเท่าหัวเหาแลเต่าเลน ให้เห็นผลแผ่ซ่านทั่วบ้านเมือง